สวัสดีครับผม ผมกับผมโต๋โต้งต้น เลาะสะแตกอีกเช่นเคย มื้อนี้ สิได้มาเว้าถึงการทำงานครับ งานแพ็คสตอ สตอครับ แพ็คบ่ยากแล้วก็บ่ง่ายครับ ขอให้เราต้องมี ความจำดีครับปลูกขนาดสตอครับ ว่าสตอเป็นแบบใด มี ด้านสวย ด้านบ่สวย นี่คือสตอครับ เป็นสตอขนาดเบอร์สองครับ สตออย่างที่ผมบอกตามคลิปที่แล้วครับ มีสองด้านสองสี มีสี สีส้มสีแดง มีด้านสวยด้านบ่สวยครับ เดี๋ยวเรามาลองแพ็กกันเบิ่ง วิธีการแพ็กนะครับ อันดับแรกเราจะใส่อีบุญลงไป ใส่อีบุญลงไปอันดับแรกนะครับ นี่คือสตอ ลูกที่ บ่งามเบี้ยวๆลูกที่บ่งามใส่ทั้งล่างครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่า ลูกขนาดเบอร์สองนี่ เราสิแพ็ค สี่หน่วย สี่หน่วยจะมาทางนี้ครับสี่หน่วยมาหาแถว จากนี้จะเอิ้นหาแถวครับ สี่หน่วย สำหรับเบอร์สองนะครับ ป้ายสี แดงครับ แพ็คสี่หน่วย นี่แพ็คมือเดียวครับจะ บ่ค่อยนั่นปานใดแต่จะพยายามแพ็คให้มันสวยๆครับ พยายามเบิ่งเส้นตรงนี้ให้มันตรง เส้นตรงนี้ให้มันตรง สี่หน่วยห้าแถวแถวที่แถวที่สามนี่มันจะอยู่กึ่งกลางพอดี เห็นไหมครับ ว้าว ถ้า เจอ ถาดที่มันน้อยๆ เราก็สิใส่เป็นหกแถวได้ทั้งล่าง เพราะว่ามันหน่วยหน่อยน้ำหนักมันสิได้พอดี น้ำหนักตัวนี้หนึ่งพันห้าสิบนะครับ ขึ้นไปบ่เกินบ่เกินพันเก้าสิบนะครับ น้ำหนักจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ พยายามรักษาเส้น ตรงนี้นะครับ พอชั้นล่างเสร็จเราก็ใส่อีบุญอีกหนึ่งชั้น แล้วก็วางเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับเรียงเหมือนเดิมครับ พยายาม หาลูกที่พอดีลูกแรกจับให้มันซ้ำกัน แล้วก็วางอย่าอย่าวางเกยอย่างซี้เพราะว่ามันจะติดขอบ เวลายามมันวางทับ ซ้อนกล่องโฟมกันมันมันจะ ติดไปตรงนี้นะครับ ให้มันอยู่ประมาณนี้ครับ ลูกต่อไปนะครับ อยู่ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ สลับกันนะครับมันถึงจะเข้าล็อกพอดีนะครับ ใจไหมครับ แถวแรก ลูกแรกเฮาหน่วยใหญ่ แถวที่สองลูกต่อไปเฮาอาจจะใส่หน่วยน้อย กล่องพวกนี้มันมันกล่องกล่องขนาดกว้างเฮาบ่ต้องยันเข้าไปหลายเอาแค่ จุไว้ ต่อมาก็ใหญ่ เล็กสลับใหญ่ใหญ่ สลับเล็กครับไปเรื่อยๆ บ่ต้องแตะหลายครับแตะหลายสตอมันซ้ำนะครับ ประมาณรักษา รักษาเส้นนี้ไว้นะครับ เรียงไปเรื่อยๆครับ บ่ต้องแต้มมากมายครับ แค่จูๆต่อดากต่อดากเรื่อยๆครับ เห็นบ่ครับ มันจะอยู่ประมาณหม้องกลางพอดี แถวที่สาม เห็นไหมครับ แถวที่สี่ปุ๊บแถวสุดท้ายมันจะ เหลืออยู่ไว้พอดี นี่นะครับ แถวสุดท้ายเราจะไม่ได้ บ่ได้ยัดเกินไปครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันว่าจะน้ำหนักเท่าไหร่ อ้าวตาชั่งปิด เปิดตาชั่งแป๊บนึงครับ ดูน้ำหนักครับ หนึ่งพันเก้าสิบ โอเคครับ มันจะหนึ่งพันบ่เกินหนึ่งพันเก้าสิบพอดี นี่คือน้ำหนัก เลี่ยงแบบ สี่หน่วย สี่ลูก ห้าแถว สำหรับกล่องโฟม ชุด กล่องโฟม หนึ่งพันห้าสิบ ถึงไม่เกินหนึ่งพันเก้าสิบครับ เลี่ยงสี่หน่วยห้าแถว โอเค เดี๋ยว ต่อไปผมจะเลี่ยงสามลูกห้าแถว เป็นลูกใหญ่ครับ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งลูกใหญ่นะครับ สำหรับสามลูกห้าแถว ชมต่อครับ โอเคครับ สำหรับ เลี่ยงหน่วยเบอร์หนึ่งครับ ขนาดใหญ่ขึ้น สามลูกห้าแถว เป็นป้ายสีเขียว เรียกว่าวังทึกครับ เหมือนเดิมครับ ใส่อีบุญลงไป เลี่ยงสามลูกห้าแถวนะครับ เอาลูกที่ไม่สวยลงข้างล่างนะครับ พวกนี้ลูกใหญ่ครับ มันจะใหญ่ขนาดมันจะใหญ่กว่าเก่า เราต้องหยิบลูกที่พอดีพอดีใส่ครับ แต่ขณะขณะที่ พื้นล่างมันมันใหญ่เกินไป เราก็อาจสิใส่สี่หน่วย สามลูกสี่แถวได้ แถวสุดท้ายอาจสิใส่สองลูกก็ได้ครับ เพราะว่าลูกมันใหญ่น้ำหนักมันจะเกินครับ ก็เรียงสามลูกครับ ธรรมดา ถ้าเจอถาดที่ลูกใหญ่นะครับ เราสามารถที่จะใส่ สามลูก สี่แถวได้ การเราบ่มั่นใจเราก็อาจจะเอามาชั่งเบิ่งก่อนก็ได้ครับ ครึ่งหนึ่ง ห้าร้อย สี่สิบ ถือว่าโอเคครับ ใส่อีบุญเหมือนเก่าครับ เหมือนเดิม เหมือนเก่า แล้วก็หาลูกที่สวย อย่าให้มันเกยขึ้นไปหลาย เลี่ยงต่อครับ เลี่ยงไปเรื่อยๆครับ อันนี้เลี่ยงมือเดียวอาจจะบ่สวยปานใด จับเลี่ยงไปเรื่อยๆครับ อันนี้ถือว่าลูกพอดีแล้วครับ ถ้าลูกใหญ่เราอาจจะเฉียงไปจั่งซี้ก็ได้ เฉียง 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 ถ้าลูกน้อยเราก็อาจจะตั้งตรง มันเป็นห้าแถว นะครับ ต่อไปเรื่อยๆครับ สตอจะมีสองสี สีแดง แล้วก็สี สีออกส้มๆครับสีส้มๆเขาไว้ขึ้นหนานะครับ ต้องหาลูกที่สวยมาโชว์หน้า ลูกบ่สวยเอาไว้ข้างล่าง เลี่ยงไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ นี่ครับจะออกมาในลักษณะนี้นะครับ สามลูกครับสามลูกห้าแถว น้ำหนักก็บ่เกินพันเก้าสิบคือเก่าครับเดี๋ยวเรามาลองเบิ่ง หนึ่งพันเจ็ดสิบครับ เห็นไหมครับสามลูกห้าแถวหนึ่งพันเจ็ดสิบที่ผมเรียงลงไป การพลิกแพลงนี่คือ การพลิกแพลงนี่คือสมมุติ คนเสิร์ฟเสิร์ฟสตอมามีแต่หน่วยใหญ่ๆส่ำนี้ครับ หน่วยใหญ่นะครับส่ำนี้หน่วยใหญ่ เฮาก็ใส่ ทั้งล่าง สาม สามลูก สี่แถว ก็ได้ แถวทั้งล่างที่สองแถวทั้งล่างสุดท้ายแถวสุดท้ายทั้งล่างอาจจะใส่สองหน่วยก็ได้บ่เป็นหยังครับเพราะว่าลดน้ำหนักมันลงมา คันเราใส่ห้าแถวจั่งซี้ มันสิน้ำหนัก พันกว่านะครับพันร้อยยี่สิบพันร้อยสามสิบพู้นครับ อันนี้คือโอเคครับ เราต้องเขย่าเบิ่ง มันบ่สั่นบ่คอกแลกคอกแลกถือว่าโอเคผ่าน ง่ายๆครับแพ็คสตอบ่ได้ยากครับแล้วก็บ่ง่าย เป็นจั่งใดบ้างครับสำหรับผมแพ็คให้เบิ่ง ขนาดกล่องโฟม หนึ่งพันห้าร้อย กรัม หนึ่งกิโลนะครับ หนึ่งกิโล ผมแพ็คให้เบิ่งสี่ลูกห้าแถวแล้วก็สามลูกห้าแถวนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้อง ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Try to tell you no, but my body keeps on telling you.